สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการประเด็นข่าวเล่าความจริงทางช่องชมรมสื่อดอนเมืองและสื่อออนไลน์เฟซไลน์นิว อี พี นี้มีประเด็นข่าวอะไรให้ติดตามไปรับชมกันครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้ช่วยผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญผู้บังคับการปคม นายอัครเดชชุมภูบางรองผู้อำนวยการโรงเรียนศักดิ์สุนันท์วิทยาทำกิจกรรมจิตอาสาโครงการมอบจักรยานปั่นมาโรงเรียนเพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาให้กับนักเรียนโรงเรียนศักดิ์สุนันท์วิทยารวมทั้งส่งต่อให้กับหลายโรงเรียนในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารสำหรับโรงเรียนศักดิ์สุนันท์วิทยาเป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาก่อตั้งโดยหลวงพ่อพระครูสุนันท์นวกิจเป็นโรงเรียนสหศึกษาเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกปัจจุบันมีนักเรียนฆราวาสชายหญิงและสามเณรเรียนอยู่ด้วยจำนวนหกร้อยยี่สิบคนลูก เปิดสอนฟรีทุกกระบวนการจุดมุ่งหมายของโรงเรียนเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กด้อยโอกาสและเด็กทั่วไปรวมทั้งภิกษุสามเณรได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาเล่าเรียน สถานศึกษาแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญราษฎร์ตำบลแม่พริกอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาที่ตลาดเกษตรสมบูรณ์ในซอยเวฬุวนารามหรือซอยวัดไผ่เขียว นายเฉลิมพลอุตรัตน์อดีตประธานอปปลเขตดอนเมืองได้มอบอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่เขตดอนเมือง มีรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผ้าก๊อซทำแผล สอง ออกซิเจนฉุกเฉินแบบพกพา สาม ชุดเช็ดล้างแผล สี่ ชุด พี พี อี ห้า ไฮโดรเจนล้างแผล หก ถุงมือยาง โดยมีผู้แทนจากอาสาสมัครปอเต็กตึงจุดดอนเมือง อาสาสมัครชุดเฉพาะกิจดอนเมือง อาสาสมัครเคลื่อนที่เร็วดอนเมือง มารับมอบไว้สำหรับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตดอนเมืองต่อไป
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพัทลุง มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพต้อนรับคณะนักกีฬาเยาวชนแห่งชาติและผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด พัทลุงเกม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึง สิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า